สวัสดีครับ ก็ในวันนี้นะครับเราอยู่กับทางคุณหมออ้อยนะครับ นายสัตวแพทย์ชาวพันธ์ยินหามิมงคลนะครับจากโรงพยาบาลสัตว์ Animal Space นะครับก็วันนี้เราจะให้ทางพี่หมออ้อยนะครับ แนะนำเรื่องการใช้งานเกี่ยวกับพวกดอปเลอร์นะครับตัวคือตัวเครื่องวัดความดัน
ครับ ครับผมครับ
นะครับในการรักษาหรือว่าการตรวจวัดพวกสัตว์กลุ่มเล็กๆ จุดประสงค์ที่คุณหมอใช้ในการกลุ่มสัตว์เล็กๆพวกนี้ครับมีอะไรบ้างครับ
ครับ คือที่นี่สัตว์สัตว์เลี้ยงที่เข้ามาหลักๆ ก็จะเป็นกลุ่มพวก small mammal เนาะ rabbit and small mammal นะครับ avian แล้วก็ reptile นะครับ พูดถึงกลุ่มแรกก่อนเราเป็นกลุ่มกระต่าย ที่นี่กระต่ายค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็เวลากระต่ายมีการเจ็บป่วยนะฮะอย่างเช่นต้อง admit อะไรเงี้ยแล้วก็ อยู่ในช่วง ซี ซี ยู หรือ ไอ ซี ยู ที่เราต้องดูแล take care พวกนี้อันดับแรกคือเราต้องมีการ monitor พวก blood pressure อยู่แล้ว เราก็จะวัดนะครับ แล้วก็วัด blood pressure ของเขาดูว่า blood pressure เป็นยังไง เพื่อมอนิเตอร์การรักษาว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คราวนี้ในส่วนกลุ่มนกแล้วก็กลุ่ม reptile เนี่ยเราใช้ดอปเปอร์เนี่ยเพื่อจุดประสงค์อีกจุดประสงค์หนึ่งคือเราใช้ในห้องผ่าตัดนะฮะห้องผ่าตัดอย่าง avian เนี่ยเวลาวางยาสลบเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราสามารถมอนิเตอร์เขาได้ก็คือเรื่องเรื่อง การหายใจนะครับการหายใจเนี่ยนะครับเราก็ใช้ตัว capnometer ในการมอนิเตอร์เขาใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าเราอยากฟังว่า heart rate มันเต้นยังไงบ้างไอ้เครื่องเครื่องตัวเนี้ยมันสามารถช่วยเรา monitor heart rate ได้ แล้วการ monitor heart rate เนี่ยมันไม่ได้แค่มันไม่ได้แค่ monitor heart rate อย่างเดียวเนาะมันได้คุณภาพด้วยคือได้ได้ได้ยินเสียง pulse ที่มันเบาหรือว่าดัง เพราะฉะนั้นเวลาเราผ่าตัดไปเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงหัวใจมันเต้นตลอดเวลา มันจะเต้นตุบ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 อะไรหรือว่าฟู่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 แล้วแต่ชนิดสัตว์ คือใน avian ก็จะเป็นแบบนี้ ใน reptile เช่นเดียวกันนะครับใน reptile เช่นเดียวกัน เวลาเราวางยาผ่าตัดเนี่ยการมอนิเตอร์สัตว์ขณะสลบใน reptile เนี่ยค่อนข้างยาก การใช้ pulse oximeter เนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้จะไปหนีบที่ไหน หนีบได้อาจจะจะขึ้นไม่ดี เช่นเต่าเนี่ยผิวหนังหนา
อืม
การการ detect pulse oximeter หรือว่าออกซิเจนในกระแสเลือดเนี่ยเป็นไปได้ยากทำได้ไหมได้ แต่บางสปีชีส์ได้บางสปีชีส์ไม่ได้ นะครับ การ monitor อี เค จี ได้ไหมได้ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ทุกที่มอนิเตอร์ถูกไหม
อืมใช่ครับ
ด็อปเปอร์เนี่ยเขามีอยู่แล้วในโรงพยาบาล ใช้ในหมาแมวหรือมีอยู่แล้ว คราวนี้เราเอามอนิเตอร์มา adapt ใช้ในการฟังเสียง heart rate ในเต่าเราก็ฟังตรงบริเวณตรงนี้นะฮะตรงตรงตรงคอ ก็จะได้ยินเสียงว่า หัวใจเขายังเต้นอยู่หรือเปล่า หรือแม้แต่ เต่าที่มาแบบอาการหนักๆแล้ว เราไม่รู้ว่าตายหรือยัง คือสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเวลาเวลามันมัน มันเสียชีวิตไม่เสียชีวิตบางทีเราตัดสินใจไม่ได้เฮ้ยตัวนี้หัวใจยังเต้นอยู่หรือเปล่าเฮ้ยตัวนี้ตายหรือยังวะ เราก็อยากรู้ว่าเขาเขามีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราก็เลยใช้ดอปเปอร์เนี่ยมาแปะดูฟังเสียงชีพจร ฟังเสียง pulse ดู อันนี้เราไม่ได้วัด blood pressure แต่เราฟังเสียง pulse ดูว่ามันยังมีชีพจรอยู่หรือเปล่านะครับเช่นเดียวกับในพวกกลุ่มงูเหมือนกัน เวลาเราผ่าตัดเนี่ยถามว่างูเนี่ยจะหนีบ pulse oximeter ตรงไหน จะดึงลิ้นมาหนีบวะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอา probe เนี่ยไปแปะตรงบริเวณหัวใจ เพื่อฟังเสียงหัวใจที่มันยังเต้นอยู่ คราวนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อหัวใจมันเต้นแบบนี้ วางยาสลบลึกไป หัวใจมันเต้นช้าลงแล้วนะ มันเต้นช้าลงแล้วนะ หรือว่าเฮ้ยใกล้ตื่นหัวใจมันเต้นเร็วขึ้น เราก็สามารถมีการปรับยาสลบ หรือว่าปรับอุณหภูมิพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยการวางยาสลบมันก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอุณหภูมิใช่ไหมฮะแล้วก็ยาสลบด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เอามาประยุกต์ใช้ตรงนี้มากกว่าครับ
อืมทำไมถึงตัดสินใจใช้ตัว Ultrasonic Doppler ในการฟังเพาอะครับแทนที่จะใช้เป็นตัว stethoscope ในการฟัง
อ๋อคือการใช้ตัวนี้ข้อดีคือหนึ่งคือหัว probe มันเล็ก ถ้าเทียบกับ steth เนี่ย steth หัว probe มันใหญ่
ครับ
สมมติผมวางยาในแฮมสเตอร์แล้วกันอ่าที่นี่วางยาแฮมสเตอร์ผ่าตัดบ่อย คราวนี้แฮมสเตอร์ตัวเท่านี้ steth เนี่ยแปะเข้าไปเนี่ยคือทั้งตัวละถูกป่ะแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยเราแตะแค่ที่ตรงบริเวณช่องอกนิดเดียว แล้วเราก็เอาเจลวาง เอา probe วาง แล้วก็เอาสกอตเทปแปะ คราวนี้เราก็สามารถเปิดปิดตอนที่เราอยากฟังเสียงเขาได้นะครับ แล้วก็ทำงานได้ไม่ไม่ไม่ติดขัดไม่งั้นนะถ้าคนต้องมาฟัง steth เนี่ยเปิดผ้าที่ฟังได้มีคือมันมันทำงานไม่ไม่สะดวก อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราทำผ่าตัดไปเนี่ยเราจะรู้ว่าหัวใจเขาเต้นยังไง คือเราได้ยินเสียงตลอดเวลาว่าหัวใจยังเต้นอยู่ แล้วก็หัวใจเต้นโอเค แต่ถ้าเสียงมันเบาลง หัวใจเต้นช้าลง เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมันผิดปกติ คือมันเวลาเราผ่าตัดอะเราก็จะมีสมาธิกับเสียงพวกนี้ด้วย เราจะได้ยินเสียงตลอด เราจะไม่กังวล ยิ่งในนกเนี่ยสำคัญที่สุด คือในนกเนี่ยเวลาที่มันจะเสียชีวิตเนาะตอนระหว่างผ่าตัดเนี่ยคือนกจะหยุดหายใจก่อน อันดับแรกหยุดหายใจก่อน
อืม
ถ้าเรามี capno เราจะดูว่าโอเค การหายใจเขายังโอเคอยู่ อันที่สองคือช่วงที่ก่อนจะหยุดหัวใจมันจะเต้นแบบช้าๆ แล้วหัวใจนกเนี่ยบางทีมันเต้นแบบเร็วปุ๊บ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 ถ้ามันเริ่มแบบเฮ้ยจังหวะมันช้าลง แสดงว่าเฮ้ยมันเริ่มผิดปกติละหรือว่าเสียงเสียงของมันเนี่ยมันเบาลง คือปกติพวกนี้มัน detect ทั้งเสียงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็คือถ้าหัวใจมันเต้นเร็วเนี่ยเส้นเลือดมันจะมีการเลือดมันจะมันจะผ่านหลอดเลือดไปได้เรื่อยๆ เสียงมันก็จะแบบเป็นจังหวะสม่ำเสมอ
ใช่
ถ้าเมื่อไหร่เสียงมันแบบเบาลงเบาลงแสดงว่าไอ้หัวใจมันอาจจะบีบตัวได้ไม่ดีนะ
อืม
อาอาจจะอาจจะต้องมามอนิเตอร์แล้วว่า anes เราต้องทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ
คือมันมันดีในการประยุกต์ใช้ตอนวางยาสลบเป็นหลักมอนิเตอร์มันเป็นหนึ่งในเครื่องมอนิเตอร์ สมมติยกตัวอย่างฮะเราต้องลงทุนเครื่องมือเครื่องหนึ่งที่จะมอนิเตอร์สัตว์เนี่ยอย่าง pulse oximeter เรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์อะไรเราเท่าไหร่ เพราะว่าในกระต่ายเนี่ยหนีบลิ้นก็ไม่ขึ้น หนีบนิ้วก็ไม่ได้ หนีบหูก็ไม่ค่อยขึ้น
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเครื่องที่มัน sensitive มากๆเนี่ยราคามันแพงมาก มันแพงมากนะ
อืม
ราคาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากด็อปเปอร์ดีๆสักเครื่องหนึ่งสักเท่าไหร่ แต่ด็อปเปอร์มันยังสามารถใช้ได้หลายจุดประสงค์อ่าหรือว่าบางคนก็ก็เขาเรียกอะไรก็เวลาเลือกซื้อเครื่องมือเนาะเราต้องดูว่าเครื่องมือนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างอะด็อปเปอร์มันตอบโจทย์เราสองอย่าง ใช้หนึ่งใช้มอนิเตอร์พวกนกกับสัตว์เลื้อยคลาน อันที่สองคือใช้วัด blood pressure ในกลุ่มพวก small mammal อ่ะเรามาตอบโจทย์เราตรงนี้เราก็เลยใช้ นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการวัด blood pressure ในสัตว์ขนาดเล็กๆ เช่นงูเนี่ยเราไม่ได้วัด blood pressure ในนกเนี่ยผมก็บอกว่าโอเค เราสามารถวัด blood pressure ได้โดยการใช้ cuff ตรงนี้แต่มันก็ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำสม่ำเสมอ ยกเว้นตัวป่วยหนักมากๆโอเค ถ้าเราอยากรู้ทำได้ นะครับหรือว่า ในกลุ่มพวกกิ้งก่าอะไรเงี้ยเราเราก็ไม่ได้ใช้วัด blood pressure แต่ว่าเราใช้ในการมอนิเตอร์ในสัตว์ขณะวางยาสลบแล้วก็ดูสัญญาณชีพว่า เขายังมีชีวิตอยู่ไหมก็บางทีเนี่ยอย่างที่บอกคือโดนอุบัติเหตุมานอนนิ่งๆมา เราไม่รู้ว่ามันตายหรือยัง เอาเพาแปะเอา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 หัว probe แปะที่ที่ตรงบริเวณหน้าอก เราจะได้ยินเสียงหัวใจมันเต้นอยู่เอาที่ยังเต้นอยู่แสดงว่าโอเค ยังไม่ตาย เราก็จะได้ดำเนินการ process ช่วยชีวิตต่อไป แต่ถ้าแปะแล้วมันไม่ขึ้นแล้วอะ แสดงว่าก็โอเค จบแล้วไม่ต้องทำอะไรละอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่า เราไม่ได้อยากใช้เครื่องด็อปเปอร์ในการ มอนิเตอร์สัตว์พวกนี้ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไปใช้วัด blood pressure อย่างเดียวก็ได้ได้เหมือนกัน แต่เราทำ exotic pet แต่ตรงนี้มันตอบโจทย์เราตรงนี้มากกว่า มันตอบโจทย์มากกว่า เครื่อง อี เค จี เอางี้ละกัน เพราะว่า อี เค จี เนี่ยเราจะหนีบ สัตว์ตัวเล็กมันบางทีมันไม่มีที่ให้หนีบแต่เราสามารถเราก็ยังสามารถ detect หัวใจได้อยู่ว่าหัวใจมันเต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ เป็นอย่างนี้มากกว่า
ในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทางพี่หมออ้อยมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานตัว
ครับผม
Ultrasonic Doppler